สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลโลกกลุ่ม E ครับ ญี่ปุ่นจะเจอกับคอสตาริกาโคตรน่าดูเลยคู่นี้เตะในเวลาเร็วเลยครับ 5 โมงตรงไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันครับ ฝั่งของญี่ปุ่น โอ้โหโคตรจี๊ดจ๊าดเลยในเกมแรกครับแซงชนะทีมชาติเยอรมันมาได้1-2 เก็บ 3 คะแนนได้อย่างมันเลยเกมนั้นทำให้โอกาสผ่านเข้ารอบเนี่ยค่อนข้างสูงเลยเกมนี้ถ้าชนะคอสตาริกาก็คือเข้ารอบไปเลยแหละก็ต้องรอดูครับวันนี้ว่าตัวสำรองในเกมที่แล้วที่เปลี่ยนเกมได้อย่างมินามิโนะมิโตมะโดอันอาซาโนะพวกนี้จะลงเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่าครับกองหลังนี่ก็ยังไว้ใจได้อยู่นะโทมิยาสุกับโยชิดะครับรวมไปถึงลูกพี่ใหญ่ที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วอย่างยูโตะนากาโตโมะด้วยก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีเลยครับสำหรับญี่ปุ่นหนนี้น่าเชียร์มากๆส่วนทางฝั่งทีมเยือนคอสตาริกาครับนัดแรกเจอสเปนกดไป 7-0 ครับกลายเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในตอนนี้และเอาจริงๆนักเตะที่ดังที่สุดก็คงเป็นเคเลอร์นาบาสและผู้รักษาประตูที่เหลือเนี่ยเราก็ว่าไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้คิดว่าญี่ปุ่นไม่น่าจะเหนื่อยอะไรขนาดนั้นนะครับต้องชนะ2ประตูขึ้นไปด้วยผมก็ยังคิดว่าไหวครับอย่างน้อย1ประตูเนี่ยมีให้เห็นแน่ๆ1ประตูนี่เหมือนจะเจ็บไม่หนักวันนี้ยังไงก็ต้องจิ้มไปที่ญี่ปุ่นนะครับมันไปจิ้มทีมอื่นไม่ได้เลยชอบแล้วก็เชียร์ญี่ปุ่นครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ